และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้ หากลงคลิปไม่ถูกใจแฟนคลับ อะไรของพี่ครับเนี่ย ผมไม่ได้สนใจเลย ทำไมไม่ทำในสิ่งที่พี่ทำอยู่ครับ ผมติดตามพี่เพราะ Skibidi Toilet ไม่ได้ติดตามเพราะซีรีส์พวกนี้ เพราะผมไม่ชอบ พี่ทำของดอมจะดีกว่าครับ ใครอย่ามาด่า ถ้าด่าจะสวนให้ เออน้องครับ คือว่า น้องฟังพี่นะ
บางทีเธอจะยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะช่วงนี้เพราะว่าผมกำลังวุ่นวายกับการทำแอนิเมชันอยู่นะแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยผมก็จะมีประกาศใหญ่นะเดี๋ยวทำคลิปเสร็จเมื่อไหร่จะอัปโหลดให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ตามคำเรียกร้องนะครับจาก อี พี ใหม่ล่าสุดของซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด part ที่ สอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลุยเนื้อหาของ อี พี นี้กันนะว่ามันมีเนื้อหาสำคัญสำคัญอะไรบ้างแต่เอาละตอนนี้ผมคิดว่าแฟนๆน่าจะหลงลืมเนื้อหาของซีรีส์ Skibidi Multiverse กันไปบ้างแล้วนะเพราะว่าทางดอมเขาห่างหายไปนานเลยดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะติวเข้มข้อมูลก่อนหน้านี้ให้กับนักเรียนทุกคนนะครับเอาละไปกันแบบรวดลัดเลยนะในซีรีส์ Multiverse ของดอมเนี่ยเดิมทีนะครับมันจะเป็นสงครามของฝ่ายพันธมิตรที่ประกอบไปด้วยฝ่าย Cameraman Speakerman และ ทีวีแมนนะครับที่ทำการต่อสู้อยู่กับเหล่า Skibidi Toilet นะนี่นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีฝ่ายพันธมิตรที่เป็นเผ่าพันธุ์อื่นเข้ามาร่วมการต่อสู้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ Clockman Drillman และ Penman ซึ่งสงครามในช่วงแรกเนี่ยศัตรูของฝ่ายพันธมิตรนะก็มีเพียงแค่กลุ่มของ Skibidi Toilet เพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยกลุ่มของ Skibidi Toilet นะก็ไปจับมือกับกลุ่มของเอเลี่ยนนะครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยกลุ่มของเอเลี่ยนเขาก็ส่งศัตรูตัวฉกาจมารับมือกับฝ่ายพันธมิตรนะซึ่งก็คือเจอัลฟานะครับผมโดยที่เจอัลฟาเนี่ยก็พาทหารสุดแกร่งมาด้วยนะครับซึ่งก็คือ The Counter ใช่ไหมเคาน์เตอร์ไททันนะที่สามารถจัดการไททันลงไปได้นะครับแล้วคนที่บังคับเคาน์เตอร์ไททันณขณะนั้นเนี่ยก็คือเคาน์เตอร์สไปเดอร์นะครับผมเป็นเอเลี่ยนขาแมงมุมตัวนี้เลยนะที่บังคับหุ่นยนต์ตัวนี้ในช่วงแรกนะครับซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเจอัลฟาก็พูดถึงบุคคลบุคคลหนึ่งนะที่ถูกเรียกว่า Master นะครับเขาคนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเนี่ยหัวหน้าสูงสุดมั้งของฝ่ายเอเลี่ยนเขานะแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยดูเหมือนว่าทางฝ่าย Skibidi Toilet หรือก็คือปู่วิทย์นะครับเขาจะรู้ดีนะว่าเจอัลฟาเนี่ยเขาไม่ได้มาดีเจอัลฟาเขาจะมากวาดล้างทุกคนบนโลกอยู่แล้วก็เลยทำให้ปู่วิทย์ณขณะนั้นเนี่ยหักหลังเจอัลฟานะครับแต่ก็ฆ่าไปได้ไม่สำเร็จนะทำให้สถานการณ์ณตอนนั้นเนี่ยกลุ่มของ Skibidi Toilet นะครับต้องแตกหักกับเหล่าเอเลี่ยนนะสิ้นสุดการเป็นพันธมิตรกันนะครับผมจนในที่สุดเนี่ยเจอัลฟาก็ถูกไททันคล็อกแมนจากเผ่าพันธุ์นาฬิกาจัดการปาดแป้ตุยเย่ลงไปนะครับรวมถึงจัดการเคาน์เตอร์ไททันลงไปได้แต่ว่าคนที่รอดชีวิตกลับมาได้เนี่ยก็เหลือเพียงแค่ ไอ้เจ้าสไปเดอร์เท่านั้นนะครับที่มันรอดกลับมาได้นะแล้วหลังจากนั้นนะครับกลุ่มของเอเลี่ยนเนี่ยก็ส่งผู้ช่วยโดรนมาควบคุมสงครามบนโลกรัวๆเลยนะไม่ว่าจะเป็น triangle โดรนสามเหลี่ยมโดรนวงกลมโดรนทรงเพชรโดรนทรงลูกบาศก์แล้วก็โดรนทรงลูกบาศก์สีเหลืองอีกอันหนึ่งนะครับผมซึ่งหลังจากการจากไปของเจ๊อัลฟาเนี่ยไอ้พวกนี้ก็มารับช่วงต่อนะแล้วจากนั้นมันก็ไปยึดเคาน์เตอร์ไททันคืนมาจากไอ้สไปเดอร์นะครับผมทำให้ไอ้สไปเดอร์เนี่ยถูกเขี่ยทิ้งตกกระป๋องไปนะกลายเป็นเอเลี่ยนอิสระไปนะครับและส่วนคนที่ทำให้สงครามมันมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคือพี่ฟิวเจอร์ลาร์ดคล็อกแมนที่เดินทางข้ามเวลามาจากอนาคตนะครับเพราะว่าหากพี่ฟิวเจอร์ไม่ย้อนเวลามาเป่าหูเพื่อนให้ปาดแป้ชิปคล็อกแมนเนี่ยจุดจบของจักรวาลหลักนะครับยังไงก็แพ้ให้กับเจอัลฟาอยู่ดีนะจากการเดินทางท่องเวลาไปในหลายไทม์ไลน์เนี่ยพี่ฟิวเจอร์ลาร์ดคล็อกแมนเขาไม่เจอวิธีชนะเจอัลฟาเลยเว้ยซึ่งทางเดียวที่จะชนะเจอัลฟาได้เนี่ยก็คือการปาดแป้ชิปคล็อกแมนลงนะครับผมแต่ว่าการมีอยู่ของพี่ฟิวเจอร์เนี่ยมันค่อนข้างเป็นปัญหานะเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันถูกกำเนิดมาจากการชุบชีวิตลาร์ดคล็อกแมนในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าการชุบชีวิตพี่ลาร์ดคล็อกแมนกลับขึ้นมาเป็นฟิวเจอร์ลาร์ดคล็อกแมนเนี่ยสิ่งที่ตามมานะครับก็คือเจ้าซินิเตอร์ที่ถูกคุมขังอยู่นั้นหลุดออกมาจากคุกได้สำเร็จนะครับซึ่งหากมีพี่ฟิวเจอร์ลาร์ดคล็อกแมนไอ้เจ้าซินิเตอร์ก็จะหลุดออกมาจากคุกแต่ถ้าเกิดไม่มีฟิวเจอร์ลาร์ดคล็อกแมนเจ้าซินิเตอร์ก็จะไม่หลุดออกมาจากคุกแต่ต้องแลกกับการสูญเสียทุกอย่างบนโลกของเขาเองนะเหลือเพียงแค่ชิปคล็อกแมนคนเดียวนะครับดังนั้นมันจึงเป็นตัวเลือกที่โคตรจะยากมากๆเลยนะแล้วหลังจากนั้นนะครับกลุ่มของ Skibidi Toilet เนี่ยก็มีการเปิดตัวสุดยอดทหารนะที่นำทีมโดย Commander หรือเมลศูนย์เจ็ดนะครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทางเมลศูนย์เจ็ดก็มารู้ความจริงนะว่าลูกสาวของตัวเองหรือว่าน้องเบธานี่เนี่ยยังไม่ตุยนะครับแถมคนที่ทำร้ายครอบครัวของเขาเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายของพันธมิตรเว้ยแต่แท้จริงแล้วมันเป็นฝีมือของเจ้าซีเพนนะครับหุ่นยนต์ที่เบียวความแข็งแกร่งอดีตเผ่าพันธุ์เพนซิลแมนนะซึ่งณตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้าซีเพนมันก็หักหลังฝ่ายพันธมิตรนะครับแอบไปเข้าร่วมกับกลุ่มของเอเลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจากความล้มเหลวของมันที่มันไม่สามารถจัดการน้องเบธานี่ได้เนี่ยทำให้มันต้องปิดปากโดรนของเหล่าเอเลี่ยนตัวหนึ่งนะเพื่อไม่ให้เผยแพร่ความผิดพลาดของมันนะครับทำให้โดรนสามเหลี่ยมเนี่ยถูกเจ้าซีเพนปาดแปดตุยเย่หายไปนะและเท่านั้นยังไม่พอครับพอคอมมานเดอร์รู้ความจริงเนี่ยก็เปลี่ยนเป้าหมายนะไปต่อสู้กับกลุ่มของเอเลี่ยนนะครับโดยมีความร่วมมือจากเจ้าสไปเดอร์ก่อนหน้านี้ที่แค้นฝังหุ่นนะหลังจากถูกเจ้าโดรนเหล่านี้ตัดหางปล่อยวัดนะครับซึ่งการต่อสู้ในครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้เจ้าแมงมุมสามารถชิง The Counter กลับมาเป็นของมันเองได้นะครับส่วนเจ้าซีเพนมันก็หนีไปได้นะครับพร้อมกับดำเนินแผนของพวกเอเลี่ยนต่อไปนะครับผมทำให้ณตอนนี้เนี่ยฝ่ายของ Skibidi Toilet ก็ได้จับมือกับไอ้เจ้า เอเลี่ยนสไปเดอร์ที่มีเคาน์เตอร์ไททันเป็นหุ่นยนต์ในการควบคุมนะครับผมและขณะเดียวกันนั่นเองเนี่ยทางท่าน Commander ก็รู้ความจริงนะว่าตอนนี้ควรจะต้องสงบศึกกับฝ่ายพันธมิตรก่อนและณขณะนี้เนี่ย Commander ก็กำลังเดินทางเพื่อที่จะไปยุติสงครามกับฝ่ายพันธมิตรนะครับซึ่งก็ยังเดินทางไปไม่ถึงนะตัดภาพกลับมาที่เจ้าซินิเตอร์นะที่หลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกมามันก็ไปป่วน multiverse ไม่หยุดเลยนะไปทำลายดวงดาวนู้นทีนี้ทีซึ่งสาเหตุที่ทำให้มันสามารถทำลายดวงดาวต่างๆได้เนี่ยนั่นก็เพราะว่ามันไปขโมย Time Nuke ระเบิดกาลเวลามานะครับจากไทม์ไลน์ใดไทม์ไลน์หนึ่งนี่แหละซึ่งหลังจากที่มันขโมยระเบิดนี่มาแล้วเนี่ยมันก็บุกไปกวาดล้างดวงดาวไม่หยุดหย่อนเลยนะรวมถึงในมือมันณตอนนี้เนี่ยก็มีดาบในตำนานอย่างดาบแห่งดวงดาวนะครับซึ่งเป็นดาบที่สามารถจัดการเผ่าพันธุ์คล็อกแมนลงไปได้นะเป็นดาบวิเศษนั่นเองแล้วจากการป่วน multiverse ในครั้งนี้ของเจ้าซินิเตอร์นะก็มีผู้เสียหายหลายจักรวาลเลยนะครับทำให้ผู้รอดชีวิตจาก multiverse ต่างๆหันมาร่วมมือกันหาทางเอาชนะเจ้าซินิเตอร์นะไม่ว่าจะเป็นอีธานไอซ่ามิสเตอร์คล็อกที่ฟิวเจอร์เวอร์ชันซอมบี้โซคริสเตอร์และดีเทนเนอร์นะครับซึ่งกลุ่มตัวละครเหล่านี้เนี่ยเขาก็มาจากต่าง multiverse แต่ว่ามาร่วมมือกันนะซึ่งหนึ่งในหนทางที่พี่ดีเทนเนอร์เชื่อว่าจะสามารถต่อสู้กับเจ้าซินิเตอร์ได้เนี่ยก็คือการตามหาดาบแห่งดวงดาวอีกเล่มหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่ดีเทนเนอร์เนี่ยเชื่อว่าในจักรวาลนั้นยังมีดาบแห่งดวงดาวอีกเล่มหนึ่งก็เลยออกตามหาอยู่ณขณะนี้ก็ยังหาไม่เจอนะซึ่งขณะนั้นเองเนี่ยคนที่พอจะรับมือกับซินิเตอร์ได้นะก็มีเพียงแค่ไททันคล็อกแมนเท่านั้นนะครับแต่ว่าในระหว่างที่พวกเขากำลังต่อสู้เนี่ยไททันคล็อกแมนก็หลุดเข้าไปใน The Void นะครับซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีพวก Anomaly สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเศษซากของพวกไททันที่เคยถูกเจ้าซินิเตอร์จัดการมาก่อนมารวมร่างเกิดเป็น Anomaly นะครับผมแล้วหลังจากนั้นใน The Void เนี่ยพี่ไททันคล็อกแมนก็ไปเจอกับไททันจาก multiverse ทรานส์ฟอร์เมอร์นะไม่ว่าจะเป็น Clockwize Metadrill แฮมพรามนะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้รู้จักกันนะโดยที่ Clockwize เนี่ยก็ได้บอกความจริงกับไททันคล็อกแมนของเรานะครับว่าตัวตนของพวกเราเผ่าคล็อกแมนเนี่ยมันมาจากที่เดียวกันแม้จะอยู่ต่าง multiverse กันอะไรประมาณนั้นนะแล้วหลังจากนั้นนะครับทาง Clockwize เนี่ยก็ได้มอบดาบ Blade of Orion ซึ่งเป็นดาบที่สามารถเปิดประตูมิติได้ให้กับไททันคล็อกแมนนะครับซึ่งพี่ Clockwize เนี่ยก็ได้บอกให้ไททันคล็อกแมนให้ดาบเล่มนี้แล้วเปิดประตูมิติไปยังมิติต้นกำเนิดของเหล่านาฬิกาเพื่อที่ไททันคล็อกแมนเนี่ยจะได้รับพลังสูงสุดแล้วไปต่อสู้กับเจ้าซินิสเตอร์นะครับผมแล้วหลังจากนั้นคล็อกไวส์ก็ถูกเจ้าซินิสเตอร์จัดการปาดแป้ตุยเย่ลงไป นะแล้วหลังจากนั้นนะครับกลุ่มตัวละครที่ส่วนใหญ่จะเป็นคล็อกแมนเนี่ยก็ได้มารวมตัวกันใช่ไหมแล้วจากนั้นพวกเขาก็ลากตัวของพี่ฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนเนี่ยไปพูดคุยด้วยนะครับโดยที่ต้นตอทั้งหมดอย่างที่รู้กันนะมันมาจากตัวละครตัวเนี้ยพี่ฟิวเจอร์เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาไงทำให้ไอ้เจ้าซินิเตอร์เนี่ยมันหลุดออกจากการถูกควบคุมนะครับแล้วพอเป็นแบบนั้นเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะแก้ปัญหาในครั้งนี้ได้นะทางอีธานเนี่ยก็ได้สั่งให้ฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนไปย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตซะไม่ให้ตัวเองเนี่ยถูกชุบชีวิตขึ้นมาแล้วซินิเตอร์จะได้ไม่เกิดขึ้นมาอีกซึ่งหากทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปนะทำให้ตัวละครต่างๆในฝ่ายพันธมิตรตุยเย่ไม่เหลือแม้แต่คนเดียวนะครับเหลือเพียงแค่ชีฟคล็อกแมนคนเดียวเท่านั้นซึ่งแน่นอนเลยว่าทางพี่ฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนเนี่ยก็ไม่ยอมนะจึงเกิดการต่อสู้ขึ้นระหว่างอีธานกับฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างรวดเร็วในจักรวาลของดอมเขานะตัดภาพมาที่ อี พี ล่าสุดนะครับอีธานกับฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนก็ยังต่อสู้กันอยู่นะต่อสู้กันหนักมากดุเดือดเลือดพล่านนะครับอันนี้ไปดูกันเอาเองบทต่อสู้กันโคตรยาวเลยนะแต่จนสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนก็หนีไปได้นะครับด้วยความดื้อรั้นยังไงก็ไม่ยอมกลับไปแก้ไขอดีตนะซึ่งสิ่งต่อไปที่พี่ฟิวเจอร์ทำเนี่ยก็คือการเข้าไปดูในจักรวาลโคลนว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากตัวตนของตัวเองเนี่ยไม่ถูกชุบชีวิตแล้วกลายมาเป็นฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนใช่ไหมภาพที่เห็นนะครับโลกเดิมของพี่ฟิวเจอร์เนี่ยไม่เหลืออะไรเลยอย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะสิ่งที่เหลืออยู่อย่างเดียวในโลกใบนั้นเนี่ยก็คือชีฟคล็อกแมนเพียงคนเดียวนะครับที่ยังมีชีวิตเหลือรอดอยู่บนเศษซากของความพ่ายแพ้นะซึ่งพี่ฟิวเจอร์ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมชีฟคล็อกแมนทั้งๆที่เป็นคล็อกแมนที่แข็งแกร่งแทบจะที่สุดแล้วเนี่ยทำไมไม่ทำอะไรเลยทำไมปล่อยให้เหตุการณ์ทุกอย่างมันกลายเป็นแบบนี้ซึ่งทางชีฟคล็อกแมนก็พยายามบอกนะว่าเขาพยายามทุกหนทางแล้วและภาพตรงหน้าก็เป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เขาจะทำได้แล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นพี่ลาดคล็อกแมนก็สติหลุดนะพุ่งไปยังไทม์ไลน์ต่างๆใน multiverse ต่างๆนะครับแต่ไม่ว่าจะไปในไทม์ไลน์ไหนเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นเส้นทางสู่ชัยชนะของเจ้าซินิเตอร์ทั้งสิ้นเลยนะจนในที่สุดนะครับพี่ฟิวเจอร์ลาดคล็อกแมนก็รู้สึกท้อแท้นะไปนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ใน The Void นะครับผมแล้วหลังจากนั้นไม่นานไอซ่าก็ไปเจอตัวของพี่ฟิวเจอร์เข้าให้นะพร้อมกับมีการพูดคุยกันนะครับซึ่งไอซ่าเนี่ยก็พยายามโน้มน้าวพี่ฟิวเจอร์นะว่าทำไมไม่ลองมองอนาคตให้ไกลไปกว่านั้นล่ะทำไมถึงหยุดอยู่แค่นี้เราลองได้นี่ซึ่งทางพี่ฟิวเจอร์ก็ให้เหตุผลนะครับว่าเขาลองมามากพอแล้วหากเขาลองมากไปกว่านี้เนี่ยเขากลัวว่าตัวเองจะเจอแต่ความผิดหวังนะครับซึ่งไอซ่าเนี่ยก็พยายามพูดโน้มน้าวนะจนในที่สุดนะครับทางพี่ฟิวเจอร์ก็ได้ลองพยายามมองเข้าไปในไทม์ไลน์ต่างๆใน multiverse ต่างๆให้ลึกลงไปมากกว่านั้นนะครับจนในที่สุดทางพี่ฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนก็พบหนึ่งหนทางที่จะสามารถเอาชนะเจ้าซินิเตอร์ได้และสามารถช่วยจักรวาลของตัวเองไปเพร้อมๆกันได้นะครับพร้อมกับที่พี่ฟิวเจอร์ได้รู้ความจริงนะว่าพลังของไอซ่าเนี่ยไม่ได้มีไว้ต่อสู้แต่มีไว้โน้มน้าวใจของผู้คนนะซึ่งพี่ฟิวเจอร์เนี่ยก็น่าจะโดนไอซ่าใช้พลังนั้นโน้มน้าวใจให้มองอนาคตอีกรอบนั่นเองซึ่งทางพี่ฟิวเจอร์เนี่ยก็ได้ฝากบอกแผนการไปกับไอซ่านะครับให้ส่งถึงอีธานนะว่ามันมีหนทางเอาชนะซินิสเตอร์อยู่แต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยมันก็มี Anomaly ตัวหนึ่งซึ่งการมาของมันเนี่ยทำให้ไอซ่าและฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนไม่สามารถเปิดประตูมิติเพื่อเดินทางไปอีกที่หนึ่งได้นะและก็ดูเหมือนว่าพลังของพวกเขาจะถูกสะกดเอาไว้ณขณะนั้นนะครับแต่แล้วเนี่ยก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งโผล่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะซึ่งก็คือพี่ซอมบี้ฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนจากจักรวาลซอมบี้นะครับแล้วจากนั้นพี่ซอมบี้ฟิวเจอร์ก็โชว์เหนือนะจัดการเจ้า Anomaly นะครับพร้อมกับสาธยายที่มาของตัวเองว่าทำไมถึงกลายเป็นซอมบี้นะนั่นก็เพราะว่าตัวพี่แกเองเนี่ยไม่ได้พ่ายแพ้ให้กับเชื้อซอมบี้แต่ว่าตัวของพี่แกเนี่ยอยากรู้มากกว่าหากเป็นซอมบี้ไปเรื่อยๆมันจะรู้สึกยังไงนะครับและพอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยพี่แกก็ดันติดใจเชื้อซอมบี้เฉยเลยนะเลยไม่ย้อนเวลาตัวเองให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งขณะเดียวกันนะครับทางไททันคล็อกแมนก็ได้ใช้ดาบของคล็อกไวส์ที่ได้มาเมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยมุ่งหน้าเข้าสู่มิติต้นกำเนิดพลังของเผ่าพันธุ์นาฬิกาแล้วพอไปถึงที่นั่นเนี่ยเขาก็ไปเจอกับตัวละครคล็อกแมนที่ตุยไปแล้วนะครับคนแรกเนี่ยชีฟคล็อกแมนอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วส่วนคนที่สองเนี่ยผมค่อนข้างแปลกใจนะนั่นก็คือคล็อกวูแมนนะครับเธอได้ตุยไปแล้วจริงๆและคนที่สามนะครับก็คือ Clockwize ที่เพิ่งตุยไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะจากฝีมือของซินิสเตอร์และจากบทสนทนาของพวกเขานะครับทำให้เราได้รู้นะว่า Clockman ทุกจักรวาลทุก multiverse ทุกไทม์ไลน์เนี่ยล้วนมาจากที่เดียวกันหมดนะครับนั่นก็คือที่นี่นะแล้วจากนั้นไททันคล็อกแมนก็รับพลังมาจากมิติต้นกำเนิดแต่ว่าทางชีฟคล็อกแมนก็ได้อธิบายเพิ่มนะว่าพลังที่รับไปนั้นจะทำให้ไททันคล็อกแมนมีพลังถึงขีดสูงสุดแต่ว่าพลังอันนั้นมันสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นดังนั้นต้องคิดให้ดีว่าจะใช้ตอนไหนนะครับเพราะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแล้วหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จเนี่ยไททันคล็อกแมนก็เดินทางเพื่อไปต่อสู้กับซีนิสเตอร์ทันทีและขณะนั้นเองทางด้านพี่ดีเทนเนอร์ที่ออกตามหาดาบแห่งดวงดาวอีกอันนึงเนี่ยท่ามกลางความสิ้นหวังที่หาไม่เจอสักทีนะครับจู่ๆพี่แกก็หาเจอเฉยเลยนะแล้วจากนั้นพี่ดีเทนเนอร์ก็นำดาบแห่งดวงดาวไปมอบให้กับไททันคล็อกแมนนะครับก่อนการต่อสู้ระหว่างไททันคล็อกแมนกับซินิสเตอร์จะเริ่มขึ้นและสุดท้ายนะครับตัดกลับมาที่จักรวาลหลักณตอนนี้นะไททันเพนซิลวูแมนที่กำลังต่อสู้อยู่กับกองทัพโคลนของเหล่า Skibidi Toilet อยู่เพียงลำพังและเกือบจะแพ้ให้แล้วเนี่ยทันใดนั้นเองนะครับคอมมานเดอร์ก็เดินทางมาถึงพร้อมกับยุติสงครามทั้งหมดจนทำให้ตัวละครทั้งหมดทั้งฝั่งของพันธมิตรและทางฝั่งของ Skibidi Toilet หันหน้ามาคุยกันนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ ก็คือเนื้อหาสำคัญสำคัญของ อี พี ล่าสุดนี้เลยนะ หวังว่าคุณผู้ชมจะไม่งงกับเนื้อเรื่องในจักรวาลของดอมเขานะครับ ผมพยายามสรุปมาให้ครบจบในคลิปเดียวคลิปนี้แล้วนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันยังไงเนี่ย คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลย และส่วนวันนี้เนี่ยผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ